เชิญท่านนิพนธ์ครับ
ครับผมประเด็นที่จะตอบคำถามแรกก็คือเรื่องเงินทุนเงินกู้ยืมกยศนี่นะครับที่จริงรัฐบาลเนี่ยไม่อยากที่จะเป็นภาระผมจำได้ว่าตอนร่างนโยบายนี้เนี่ยที่จริงเราจะไม่อยากจะคิดดอกเบี้ยซะด้วยซ้ำ เอ่อเรามีปัญหาถกเถียงกันว่าทำอย่างไรจะให้มีคนคิดว่ามันมีภาระมันไม่ใช่ของฟรี แล้ว แล้วสิ่งตามมาก็คือว่าทำอย่างไรเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันเป็นมาจากภาษีประชาชน เมื่อมันมามันมาจากภาษีประชาชนเนี่ย ทำอย่างไรจะให้มันอยู่ได้นานให้คนรุ่นหลังได้มาเรียนบ้าง ถ้าเราคืนคนที่ได้เรียนไปแล้วเรียนจบแล้วมีการมีงานทำแล้วเอามาคืนเนี่ยเงินนี้ก็จะเอาไปให้คนเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยมาได้กู้ยืมไปเรียนต่อ นี่คือวัตถุประสงค์ที่ให้คืน นะครับให้คืนเพื่อให้เด็กรุ่นที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยมาเอาเงินนี้ไปเรียนต่อไม่ให้มันหมดแค่นี้ครับแต่ว่า บางครั้งที่บอกว่าให้มีดอกเบี้ยเดิมเนี่ยคิดกันเนี่ยคือแยกสองประเภทว่าถ้าเป็นพี่น้องมุสลิมเนี่ยก็เอาตอนนี้เนี่ยให้ธนาคารอิสลามเนี่ยไปดำเนินการ ให้เป็นไปตามหลักศาสนาอิสลามก็แล้วกัน สองก็คือว่า เราไม่ต้องการให้คนมันเรียนนานนะฮะ เพราะถ้ายิ่งเรียนนานดอกเบี้ยมันยิ่งมีเป็นตัวกระตุ้นให้ยิ่งเรียนให้รีบจบและมีงานมีการทำเสีย แล้วก็เอามาผ่อนคืน ไอ้ผ่อนคืนเนี่ยผ่อนคืนเมื่อมีงานมีการทำแล้วนะครับแล้วก็ผ่อนคืนผ่อนคืนเพื่อให้เด็กรุ่นหลังรุ่นน้องลูกหลานของประชาชนนั่นแหละเพราะเงินนี้คือเงินประชาชนไม่ใช่เงินรัฐบาลเอามาจากภาษีของประชาชนทุกคน แล้วให้คนอื่นได้เรียนบ้างนี่คือเจตนารมณ์โดยที่พ่อแม่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีกองทุนนี้เนี่ยใครจะให้ลูกเรียนหนังสือต้องไป กู้ยืมดอกเบี้ยแพงต้องเอาทรัพย์สินไปขายเราไม่มีเจตนาอย่างนั้นนะครับต้องการให้รัฐเอาเงินมาก้อนหนึ่งมาตั้งไว้ดูแลเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในขณะนี้เองรัฐบาลจัดให้มีการประนีประนอมไม่ใช่จะเอากันถึงขนาดว่าต้องยึดทรัพย์ต้องฟ้องต้องไม่มีครับใครไม่มีไปเจรจาไปพูดคุยจะผ่อนชำระกันอย่างไรเพราะฉะนั้นนี่คือเจตนารมณ์เรื่องนี้ผมถือว่าพูดคุยกันได้ประการที่สอง ผมคิดว่าเรื่องกู้ยืมนี่จบนะครับเอ่อเรื่อง เอ่อที่จะแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยประชาธิปัตย์ยังยืนยันเรื่องการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นทุกระดับให้มากที่สุดให้ผู้บริหารท้องถิ่นมาจากคนในท้องถิ่นได้เลือกตั้งกันเองเช่นอบต.ก็เลือกคนเป็นผู้นำใครมีเสียงข้างมากในตำบลนั้นก็เป็นผู้นำในเขตเทศบาลนั้นคนนั้นก็เป็นผู้นำในอบจ.ใครมีเสียงข้างมาก สามารถทำความเข้าใจกับประชาชนได้ข้างมากคนนั้นก็ได้เป็นผู้นำบัดนี้อบจทั้งสามอบจเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องมุสลิมก็เป็นนายกอบจทั้งปัตตานีทั้งยะลาทั้งนราธิวาสนี่คือผู้นำทั้งหมดปัญหาก็คือว่าเราจะให้อบจมีภารกิจอะไรอันนี้นะครับมันจะต่างกันเรื่องนครปัตตานี ที่ที่เราคุยกันว่าต้องชัดเจนซะก่อน ว่าถ้าเราไม่ให้นครปัตตานีเนี่ยเราต้องถามว่าหนึ่งมีอำนาจจัดการเรื่องทหารหรือไม่ ต้องตอบคำถามให้ชัดเจนนะครับ ว่านครปัตตานีเนี่ยมีอำนาจจัดการเรื่องความมั่นคงด้วยตัวเองหรือไม่คือมีกำลังทหารเป็นของตัวเองสองมีอำนาจการจัดการเรื่องต่างประเทศหรือไม่ถ้าไม่มีอำนาจเรื่องการจัดการเรื่องต่างประเทศ ก็โอเคสามมีอำนาจจัดการศึกษาโดยเด็ดขาดหรือไม่ นะครับสองสามหลักนี้เนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยมันจะต่างอะไรกับการกระจายอำนาจที่มีรูปแบบว่าถ่ายภารกิจทั้งหมดไปให้อยู่แล้วทั้งหมดที่ให้ท้องถิ่นทำ เพราะว่าภารกิจที่ให้อบจทำในขณะนี้คือถ่ายโอนทุกภารกิจสองร้อยสี่สิบห้าภารกิจ เว้นแต่เรื่องความมั่นคงเท่านั้นที่เขาไม่ถ่ายโอนให้คือเรื่องทหาร กับเรื่องสืบสวนสอบสวน กับเรื่องการทูตนี่คือเรื่องที่ในสองร้อยภารกิจหลักๆที่ยังไม่ถ่ายโอนให้ ท่านไปดูในกฎหมายแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจครับว่าสองร้อยสี่สิบห้าภารกิจนั้นมีอะไรบ้างที่กฎหมายกำหนดว่าต้องถ่ายโอนให้ท้องถิ่นภายในสิบปี นี่คือสิ่งที่จะต้องไปดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางของประชาธิปัตย์ยังยืนยันว่าถ้านครปัตตานีไม่มีอำนาจจัดการเรื่องทหารเป็นของตัวเองไม่มีอำนาจจัดการเรื่องการ ต่างประเทศเองคือออกพาสปอร์ตเองได้อะไรเองได้ มีเอกมีเอกสารเป็นของตัวเองได้อันนี้ต้องตอบคำถามให้ชัดเจนว่ามันต่างอะไรกับการกระจายอำนาจแบบกทมเนี่ยถ้าเราบอกว่าเอาแค่กทมกทมไม่มีอำนาจในการ เจรจากับต่างประเทศเองนะครับกทมไม่มีอำนาจในการที่จะเกณฑ์ทหารเองสั่งกำลังรบเองมีกระทรวงมีทหารเป็นของตัวเองกทมไม่มีนะครับเมืองพัทยาไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนสิ่งเหล่านี้ซะก่อนว่านครปัตตานีเราจะกำหนดภารกิจอะไรไว้มากหรือไม่แค่น้อยมากน้อยแค่ไหนเพียงไรผู้ว่ากทมในที่สุดถ้าเราถ่ายโอนสองร้อยสี่สิบห้าภารกิจไปให้เนี่ยผู้ว่ากทมก็ไม่ต่างอะไรกับนายกอบจครับ นี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์ต้องเรียนจึงยืนยันว่าประชาธิปัตย์จึงเดินหน้ากระจายอำนาจให้ท้องถิ่นทั้งสามจังหวัดไม่ต้องมารวมเป็นหนึ่งยะลาก็ดูแลยะลาไปปัตตานีก็ดูแลปัตตานีนราธิวาสก็ดูแลนราธิวาสเรามีผู้นำสามจังหวัดแทนที่จะเอามาเหลือหนึ่งซึ่งมันก็เอาสามจังหวัดมารวมเป็นหนึ่งมันทำให้อันนี้เป็นเรื่องข้อความเห็นนะครับว่ามันมันแทนที่จะกระจายกลับมารวมอีกไอ้อย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าประชาธิปัตย์จึงยืนยันว่าถ้าไม่มีความชัดเจนละเอียดสิ่งเหล่านี้เนี่ย มาชี้แจงให้ละเอียดเรายังยืนยันเรื่องการกระจายอำนาจกระจายภารกิจเพิ่มไปให้ท้องถิ่นให้มากขึ้น จราจรเนี่ยต่อไปไม่ต้องไว้ที่โรงพักตำรวจ เอาไปให้เอาไปให้ เขาเรียกว่าเทศกิจทำได้เลยกฎหมายจราจรทำการจัดการจราจรในเขตอบตในเขตตำบลในเขตเทศบาลเนี่ย เอาไปให้เทศกิจทำกันเองจราจรไม่ต้องมาเขียนปรับอย่างนี้เป็นต้นถ่ายโอนไปให้หมด ให้ท้องถิ่นทำกันเอง แล้วก็เรากระจายงบประมาณไปให้ท้องถิ่นมากขึ้น ถ้ามีอำนาจมีหน้าที่ไม่มีงบประมาณมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นกระจายอำนาจกระจายงบประมาณลงไปกระจายภารกิจลงไปกระจายกำลังคนลงไปให้ท้องถิ่นนี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์จะเดินหน้าเรื่องกระจายอำนาจสองก็คือสามก็คือว่าเรื่อง เอ่อ เงื่อนไขที่สักครู่เนี่ยนะครับผมคิดว่าผมคนหนึ่งเป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้มาตลอด ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าเราไม่ยุติเงื่อนไข ทางทางทางเงื่อนไขสงครามผมเรียกอย่างนี้เพราะผมเนี่ยเคยเข้าป่ามาก่อนแล้วเมื่อเรียนมศห้าผมเนี่ยเข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเมื่อเรียนมศห้านะครับรุ่นผมเนี่ยเรียนมศห้าโรงเรียนมหาวิทยาวุฒิเข้าป่าแปดคนหกตุลาคม เพราะอะไรครับในขณะนั้นเรารับอำนาจเผด็จการอย่างนั้นไม่ได้เราเชื่อว่าบ้านเมืองต้องมีประชาธิปไตยเราเชื่อกันอย่างนั้น เราเชื่อผมเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเยาวชนก้าวหน้าผมตั้งพรรคการเมืองในโรงเรียนมหาวิทยาวุฒิตั้งแต่ผมอยู่มศสี่ แล้วมหาวิทยาลัยรุ่นผมเนี่ยครับเข้าป่าแปดคน เราผมรู้เงื่อนไขสิ่งเหล่านี้ดีว่าถ้าเราไปสร้างเงื่อนไขเราเคยอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์โตเพราะอะไรครับเพราะว่ารัฐรังแกชาวบ้านเราเลยตั้งคำขวัญบอกว่าไม่ลบนายไม่หายจนเราชู้คำขวัญอย่างนี้ เราก็มีมวลชนเพิ่มขึ้นเรื่อยในขณะนั้นแต่ว่าในที่สุดด้วยนโยบายที่บอกว่าผ่อนคลายทางการเมือง หกสิบหกทับสองสาม เข้าใจอะไรเข้าใจความเป็นจริงมากขึ้นสถานการณ์สากลพรรคคอมมิวนิสต์อ่อนแอลงสิ่งเหล่านี้ครับมันนำมาสู่เงื่อนไขที่ในที่สุดทุกคนก็เข้ามาร่วมพัฒนาประเทศไทยด้วยกัน หลายคนในขณะนี้ผมพูดได้พินิจจารุสมบัติชันวิทย์ศักดิเศษจตุรนต์ฉายแสง พวกนี้เข้าป่ากันมาทั้งนั้นเลยครับ เราผมเลยนึกถึงนักศึกษาหรือว่าคนหนุ่มคนสาวที่เรียนอยู่ในปน ที่เขาคิดต่างอะไรกับรัฐเขาย่อมคิดต่างได้วันนี้เราจะต้องเข้าใจว่าความเห็นต่างในสังคมมันต่างกันได้ แต่แค่ทางความคิดมันต่างคิดต่างกันได้จะสอนให้คนคิดเหมือนกันทั้งประเทศมันเป็นไปไม่ได้ มันมีประเทศเผด็จการเท่านั้นที่จะสอนให้คนคิดเหมือนกันทั้งประเทศ แต่ประชาธิปไตยทุกคนต้องมีอิสระเพราะฉะนั้นแนวทางอย่างนี้ผมเชื่อว่าเงื่อนไขสงครามต้องไม่ตั้งให้เกิดขึ้นเราจึงให้อำนาจสบตมีอำนาจย้ายข้าราชการที่เป็นอุปสรรคหรือว่าสร้างเงื่อนไขออกจากพื้นที่ที่ผมเรียนเบื้องต้นผมจะขอรับอาจารย์ไปว่าประเดี๋ยวเนี่ยผมขอสังกัดหน่วยงานของรัฐหน่วยไหนนะครับแล้วเราจะลองช่วยกันมาทำดูว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามีดำรงสิ่งเหล่านี้อยู่อย่าคิดว่าปัญหาจังหวัดชายแดนจะแก้ได้ถ้ายังมีคนก่อเงื่อนไขสงครามอย่างนี้อยู่เนี่ยปัญหามันแก้ไม่ได้ความยุติธรรมจะต้องมีในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นอันนี้ผมยืนยันว่าเงื่อนไขสงครามต้องไม่ถูกให้เกิดสร้างให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราต้องแก้เงื่อนไขเหล่านี้ให้หมดแล้วทุกอย่างต้องดำเนินการด้วยความเป็นธรรม ผมก็คิดว่าคงจะหมดแล้วนะครับผมเกรงใจเวลามันเยอะจริงๆส่วน เรื่อง การทำสนับสนุนในสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายประชาธิปัตย์จริงๆเราพูดกันจริงๆว่าเราจะส่งเสริมให้มีการศึกษาอิสลามนานาชาติที่นี่การสนับสนุนเนี่ยวันนี้ประชาธิปัตย์ยังยืนยันนโยบายนี้อยู่แต่ว่ารูปแบบรูปธรรมที่ชัดเจนมีอะไรเนี่ยผมคิดว่ารายละเอียดเราต้องคุยกันว่าเมื่อนโยบายเป็นอย่างนี้มีรูปธรรมอย่างไรบ้างเช่นเราจะส่งเสริมมีกองทุนมีการกู้ยืมมีการอะไรให้เกิดขึ้นกับนักเรียนที่นี่นักศึกษาที่นี่หรือให้สถาบันแห่งนี้ได้ดำเนินการจัดการให้มีความเข้มแข็งนะครับอาจจะมีสถาบันอื่นที่คิดว่าทำได้ก็เชิญมอจะทำภาคอิสลามศึกษาให้เข้มแข็งขึ้นให้เป็นนานาชาติมากขึ้นเราก็ยินดีสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นเพราะนี่คือตัวแบบปอเนาะตัวแบบมันอยู่ที่ปัตตานี นะครับปอเนาะดั้งเดิมปอเนาะเริ่มแรกมันอยู่ที่ปัตตานีเราจะทำอย่างไรต่อยอดสิ่งเหล่านี้ให้เป็นนานาชาติได้มาเรียนปอเนาะดั้งเดิมปอเนาะต้นแบบเราอนุรักษ์ไว้ที่นี่แต่ว่าวันนี้เราจะต้องบูรณาการให้ได้ระหว่างศาสนากับอาชีพต้องไปกันให้ได้ประชาธิปัตย์เราจึงบอกว่าในปอเนาะเนี่ยในโรงเรียนปอเนาะเนี่ยต้องหลังจากศึกษาวิชาศาสนาแล้วหลักศาสนาแล้วต้องพยายามใส่หลักสูตรวิชาชีพเข้าไปด้วยในสถานศึกษาปอเนาะหรือว่าในโรงเรียนสอนศาสนาสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าวันหนึ่งเมื่อเขากลับไปอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านเขาต้องมีอาชีพที่จะประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้นี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์จะยืนยันครับขอบคุณมากนะครับ
ครับเอ่อขอขอบคุณท่านนิพนธ์นะครับเมื่อกี้ขาครับขอเรียนเชิญท่านนิพนธ์ครับ
ครับก็ยืนยันนะครับว่านโยบายด้านการศึกษาของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราทำมาค่อนข้างจะต่อเนื่อง ตั้งแต่ท่านชวนหลีกภัยทำเรื่องศูนย์เด็กเล็ก แล้วมาเรื่องอาหารกลางวัน มาเรื่องดื่มนมฟรีที่โรงเรียน หลังจากนั้นมาเนี่ย เรื่องรักษาพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วย เด็กที่อยู่โรงเรียนเนี่ยรักษาฟรีเนี่ยแล้วมาถึงการเรียนฟรีห้าอย่าง ยืนยันนะครับว่าฟรีห้าอย่างคือหนึ่งฟรีค่าเทอม สองฟรีค่าเสื้อผ้า สามฟรีค่าหนังสือสี่อุปกรณ์การเรียนสมุดดินสอยางลบห้าฟรีค่ากิจกรรม อันนี้ยืนยันว่า ประชาธิปัตย์เดินหน้าสิ่งเหล่านี้ต่อเพื่อลดภาระผู้ปกครอง สิ่งสำคัญก็คือว่าเรื่องกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ย เริ่มมาตั้งแต่สมัยท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกเนี่ย บัดนี้เราให้ลูกหลานคนที่มี ฐานะที่ค่อนข้างจะอ่อนแอทางสังคมเนี่ย ได้กู้ยืมเงินไปเรียนหนังสือต่อเนื่องมาตลอด แล้วเรายังยืนยันว่า เราจะเพิ่ม ให้กู้ยืมเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สองแสนห้าหมื่น รายต่อปี เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงการจัดการศึกษาของรัฐ นี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเราจะให้คน ได้ นักศึกษาได้มีโอกาสเข้าถึงการจัดการศึกษาของรัฐอย่างทั่วถึงมากที่สุด เรียนฟรีสิบห้าปีนี่เราเดินหน้าฟรีในสิ่งเหล่านี้ นะครับนี่คือการที่จะยืนยันแล้วก็ เรียนมาแล้วเนี่ยพยายามว่า มีงานทำให้ได้ นั่นก็คือ การบรรจุ จำนวนบุคลากรของรัฐเนี่ยในตำแหน่งที่ขาดแคลนเนี่ยเพิ่มขึ้น เช่นบรรจุพยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่จะยืนยันในเรื่องการจัดการศึกษา นะครับ การจัดการศึกษาของรัฐนี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์ยืนยันในขณะนี้ครับ
ครับขอบคุณครับพอดีสองนาทีครับขอขอเรียนเชิญครับท่านท่านท่านอริเพนครับ
ครับก็